โอเคครับผมก็สวัสดีครับพบกับ รายการติว TPAT สามนะผม ใน อี พี นี้นะผมเราจะมาพูดถึงเรื่องของสมการนะครับ ทำไมเราถึงต้องมาพูดเรื่องของสมการในคลิปของ TPAT สาม เพราะว่าจากในบูปินนะผมก็สอบมีออกเรื่องสมการนะผมซึ่งเรื่องของสมการมันเป็นเนื้อหามอต้นนะครับเราจะมาเน้นสมการในรูปแบบของการประยุกต์กันนะครับ ก็ รูปแบบของการประยุกต์ของสมการนี้มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับผม เราก็มาดูไล่มาไล่กันดูทีละแบบเลยนะครับผม มาดูที่แบบแรกนะครับผมแบบแรกเป็นจะเป็นเรื่องของคล้ายๆกับของเคมีครับผมก็คือเรื่องของความเข้มข้นของสารในของผสมนะครับผมคือเอาง่ายๆนะผมก็คือ เปอร์เซ็นต์สารในของผสมนะครับผมวิธีการคิดก็คือว่า เราก็ต้องมองสารนะครับออกเป็นสองอัน ก็คือเราก็มองว่าอันแรกก็เป็นสาร A ใช่ไหม ซึ่งสาร A ตรงนี้นะครับผมมันก็จะมีความเข้มข้น x เปอร์เซ็นต์นะครับ และก็อีกสารหนึ่งนะครับผมเราก็มองเป็นอีกสารมองเป็นสาร y นะครับ ซึ่งสาร y ตรงนี้นะผมเอ้ยสาร b เอออันแรกเป็นสาร A นะอีกอันหนึ่งเป็นสาร B นะครับ สารแรกอะความเข้มข้น x เปอร์เซ็นต์อีกสารหนึ่งความเข้มข้น y เปอร์เซ็นต์ วิธีการคำนวณก็คือว่า ให้เอาปริมาณสารสมมติว่าสารหนึ่งอะครับมีปริมาณ A มิลลิลิตรและก็สารสองมีปริมาณ B มิลลิลิตร เราต้องเอาปริมาณนะครับมาคูณกับความเข้มข้นและเอามารวมกัน เพราะฉะนั้น จะได้ว่าตอนแรกครับ ปริมาณคูณกับความเข้มข้นของสารแรกครับก็จะเป็น เอ เอ็กซ์ แล้วก็ของสารที่สองก็จะเป็น บี วาย นะครับ คือเอาเหมือนเป็นเหมือนเป็นค่าเฉลี่ยคือเอาง่ายๆวิธีการคิดตรงนี้นะครับมันเหมือนเป็นการคิดในรูปแบบของค่าเฉลี่ยเลขคณิตแบบถ่วงน้ำหนักอะครับ อะไรที่ปริมาณเยอะกว่าก็ต้องคูณด้วยน้ำหนักที่มันมากกว่าอะไรที่ปริมาณน้อยกว่าก็ต้องคูณกับน้ำหนักที่มันน้อยกว่า ในที่นี้นะครับผมก็เป็น A คูณกับ x แล้วก็บวกด้วย b คูณกับ y แล้วก็หารด้วยปริมาณทั้งหมดก็คือ a บวก b นั่นเองนะครับ ก็จะ ก็จะวิธีการคิดก็จะคล้ายกับค่าเฉลี่ยเลขคณิต แบบถ่วงน้ำหนักนั่นเองครับผม อันนี้ก็คือรูปแบบแรกนะผมอันนี้ก็คือว่า สูตรนี้นะครับใช้เมื่อ เท สาร ทั้งสอง รวมกัน นะครับ ก็เทรวมกันนะผมก็เป็นบีเกอร์อันใหญ่อันนึงนะครับ ก็เทรวมกัน ปึ๊บปึ๊บ อันนี้นะผมก็ได้ว่าเป็นสาร C เปอร์เซ็นต์หาได้จากสูตรนี้ ปริมาณรวมคือ A บวก B นั่นเองครับ ตามนี้เลย ถ้ามีสามสารก็เป็น เอ เอ็กซ์ บวก บี วาย บวก ซี แซด หารด้วย A บวก B บวก C ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อ หัวข้อต่อมานะครับผมก็เป็นเรื่องของสมการเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของเปิดน้ำเข้าถังนะครับ อันเนี้ยไม่ยากนะครับผม คือมันล้อเลียนมาจากสูตร V เท่ากับ S ส่วน T นะครับ ซึ่ง V ตรงเนี้ย V ตรงเนี้ยนะครับ คือปริมาณน้ำ T ตรงเนี้ยคือเวลา แปลว่าอัตราอัตราการไหลอะครับ อัตราการไหลจะคิดคล้ายๆกับอัตราเร็วก็คือเอาปริมาณน้ำที่ไหลหารด้วยเวลานั่นเองนะครับผม โดยที่อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราการไหลรวม อัตราการไหลรวมตรงนี้นะครับผม คือเราต้องพิจารณาตรงนี้ คือบีกเกอร์หรือถังน้ำอะครับ มันก็มีน้ำใช่ไหม แล้วมีน้ำอะครับ ไหลเข้า น้ำไหลเข้านะครับผม ก็คือน้ำไหลเข้าก็คือมันก็เข้ามาในถังใช่ไหม และถ้าน้ำรั่วครับ ก็คือน้ำไหลออก อัตราการไหลจริงๆอะครับ ก็คือเอาเข้าลบกับออก นี่ก็คือเป็นอัตราการไหลแบบจริงๆนะครับผม เพราะว่าเราก็ต้องเอาเอาเอาของที่มันเข้ามาในถัง แล้วก็หักลบของที่มันไหลออกประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ยากอะไร และถ้าเป็นในเรื่องของเติมน้ำเต็มถัง ในเรื่องของเติมน้ำเต็มถังตรงนี้นะครับผม คือให้เราพิจารณาตรงนี้ อ่า คืออย่างนี้ คือเรารู้แล้วว่า อัตราการไหลของ ของน้ำครับ มันเท่ากับปริมาณน้ำหารด้วยเวลานะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับผม คือเขาบอกว่าหัวข้อนี้มันเป็นเรื่องของการเติมน้ำเต็มถังนะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำในที่นี้นะครับ เราถือว่าน้ำมันเต็มถัง ซึ่งปริมาณน้ำตรงนี้นะครับ ที่เต็มถังเราจะให้ปริมาณน้ำเต็มถังเท่ากับหนึ่งส่วน T ก็คือเป็นเวลาที่ใช้นั่นเองครับผม เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าอะไรจากสูตรตรงนี้สูตรข้างบนนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าอัตราการไหลรวม เท่ากับอัตราการไหลเข้าลบกับอัตราการไหลออกนะครับ อันนี้ก็ล้อเลย อันนี้เป็นอัตราการไหลเข้า ลบกับอัตราการไหลออก แล้วก็รวมกันตรงนี้จะเท่ากับอัตราการไหลรวมนะครับ อัตราไหลเข้าลบอัตราไหลออกเท่ากับอัตราการไหลรวม แล้วอัตราการไหลมันเท่ากับปริมาณน้ำหารด้วยเวลา อัตราการไหลเท่ากับปริมาณน้ำต่อด้วยเวลา โดยเขาบอกเป็นการเติมน้ำเต็มถัง เป็นการเติมน้ำเต็มถัง เราจะให้ปริมาณน้ำเต็มถังครับ เท่ากับหนึ่งนะครับ แปลว่าอัตราการไหลเข้าเท่ากับหนึ่งหารด้วย T เข้าครับ แล้วก็ลบอัตราการไหลออก อัตราการไหลออกคือหนึ่งส่วนด้วย T ออกครับผม เท่ากับหนึ่งส่วน T รวมนั่นเองครับ โดยในที่นี้นะครับผมจะมีเครื่องหมายซิกมา เนื่องจากว่าซิกมาเป็นเครื่องหมายแสดงในเรื่องของผลรวมนะครับผม แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าน้ำไหลเข้ามีหลายท่อ ก็ต้องเอาท่อหนึ่งบวกกับท่อสองประมาณนี้เอามารวมกันในกลุ่มแรก แล้วก็ถ้าน้ำมันรั่วหลายจุดก็ต้องเอามารวมกันนะครับ เป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของเครื่องหมายซิกมานั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือสูตรในเรื่องของเต็มน้ำ ต่อมานะครับผมเราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของอัตราการทำงาน อัตราการทำงานคืออะไร ก็คือว่าให้เรามองว่างานหนึ่งชิ้นนะครับผม มันเกิดจาก ดับเบิลยู ก็คืออัตราการทำงาน อันนี้อัตราการทำงานตรงนี้ ดับเบิลยู ตรงนี้มันคืออัตราการทำงานต่อหนึ่งคน ต่อหนึ่งวัน ก็คือความสามารถที่แท้จริงของคนทำงานแต่ละคน ผู้ชายผู้หญิงเด็กผู้ใหญ่ไม่เหมือนกันนะครับผม ต่อไปนะครับผม N N ตรงนี้คือจำนวนคน แล้วก็ T ตรงนี้นะครับ คือเวลาที่ใช้ โดย T ตรงนี้ที่เป็นเวลาที่ใช้ ส่วนใหญ่จะให้หน่วยเป็นวันนะครับผม พอเอาสามอันนี้มาคูณกัน ก็ทำให้ได้ว่าตรงนี้นะครับผม คืองานหนึ่งชิ้นนั่นเองครับ ในที่นี้นะครับผมเราก็จะได้ว่างานหนึ่งชิ้นเราจะให้ตรงนี้เป็นหนึ่งนะครับ เราจะให้ผลลัพธ์ตรงนี้เป็นหนึ่งเลย หนึ่งตรงนี้ก็หมายถึงงานหนึ่งชิ้น เท่ากับ W คืออัตราการทำงาน คูณกับจำนวนคน คูณกับเวลา หรือเราจะย้ายเวลาไปฝั่งซ้าย ก็จะกลายเป็นสูตรใหม่ก็คือหนึ่งส่วน T เท่ากับ W คูณ N นะครับต่อไปนะผม คือในหัวข้อข้างบนตรงนี้นะครับ เราอธิบายในเรื่องของอัตราการทำงานของหนึ่งคน เพราะว่าโจทย์ประเภทนี้มันเป็นโจทย์ฮอตฮิตในข้อสอบหลายรูป <laughs> หลากหลายสนามนะครับผม เพราะนั้นก็ต้องฟังไว้ดีๆนะครับผม ข้างบนนี้ก็เป็นเรื่องของอัตราการทำงานหนึ่งชิ้นนะครับผม แต่ถ้า มีคนทำงานกันหลายคน มีคนทำงานกันหลายคน ก็ต้องก็ต้องมองแยกครับ แต่ว่าเราใช้เวลาเดียวกัน ก็คือ เรามองว่าทำงาน หลายคนนะผม เสร็จในเวลาที่กำหนด แล้วถ้าเราทำงานกันหลายคนนะครับผม เราก็จะถ้าเราทำงานคนเดียวอะครับ มันก็คือหนึ่งส่วน t เท่ากับ w คูณ n ใช่ไหม แต่ที่นี้หลายคนนะครับ ก็ w คูณกับ n ก็ต้องมีหลายตัวใช่ไหม w หนึ่ง คูณกับ n หนึ่ง บวกกับ w สอง คูณกับ n สอง นะครับ ในที่นี้นะผม เราก็อาจจะแทน w หนึ่ง เป็น อัตราการทำงานของเด็ก n หนึ่ง เป็นจำนวนเด็ก ดับเบิลยู สอง เป็นอัตราการทำงานของผู้ใหญ่ เอ็น สอง ครับผมคือจำนวนผู้ใหญ่แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือเอาง่ายๆนะครับผมก็คือว่า เราไม่ได้มีเพียงแค่คนกลุ่มเดียวนะครับผมในการทำงาน เราต้องมีคนหลายๆกลุ่มในการทำงานในที่นี้นะผมก็ทำการถ่วงน้ำหนักเลยนะครับผมเอาความสามารถของเด็กนะครับผมมาคูณกับจำนวนเด็กบวกกับความสามารถของผู้ใหญ่มาคูณกับผู้ใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูสองหัวข้อสุดท้าย อันนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผม รถยนต์สองคันวิ่งเข้าหาคันนะครับผมสังเกตว่า บี ที เอส นะครับผมสองคันนะครับผมวิ่งสวนกันทำให้ความเร็วนะครับผมมันจะเร็วขึ้นนะครับ อันนี้หัวข้อนี้ได้ผลลัพธ์ความเร็วมันจะเร็วขึ้น ถ้าความเร็วเร็วขึ้นนะครับผม V สัมพัทธ์ก็คือ V รวมนะครับผมความเร็วรวม ก็ต้องเอาความเร็วของรถทั้งสองคันนะครับ รวมกันนะครับ หรือถ้าเป็นเรื่องของพายเรือตามน้ำก็คือเอาความเร็วเรือ อันนี้คือความเร็วเรือนะครับผม บวกกับความเร็วกระแสน้ำมันเองครับ ถ้าเป็นรถวิ่งในทิศทางเดียวกัน หรือรถวิ่งแข่งกันนะนะครับผมจะเห็นความเร็วที่มันช้าลงนะครับผม เพราะฉะนั้นก็คือเอา V ความเร็วนะผมของสองคันนะครับผมมาลบกัน หรือ V เรือนะครับผมลบกับ V ของกระแสน้ำนั่นเองครับ และนี่ก็คือเป็น เนื้อหาในเรื่องของสมการที่พบในชีวิตประจำวันครับ